นี่แม่ อันนี้ลูก ลูกของตัวน้ำตาลเมื่อกี้ ก็อยู่นี่อีกสองตัว นี่แม่ใหม่รอคลอด นี่คือคลอดตั้งแต่วันที่เก้า อันนี้จะคลอดยี่สิบเจ็ดนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สี่ตัวหลับสบาย แม่นอน ช่วงกลางวันครับนอนพักกันอย่างเดียว อากาศก็ร้อนอ้าวเหมือนกันครับช่วงนี้ สงสารเหมือนกัน ผมพยายามเปิดพัดลมให้นะระบายอากาศ จริงๆมันโล่งอยู่ครับ อากาศเข้าได้อยู่โล่ง แต่ข้างบนเป็นสังกะสีข้างใน แต่ทุกตัวยังโอเคอยู่ นี่เกิดเก้ามกรา กุมภาเก้ากุมภาก็หนึ่งเดือนเก้ามีนาก็สองเดือน กำลังจะเก้าเมษาก็สามเดือน สามสี่เดือนก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้อีก ตอนนี้ก็ยังดูเพศไม่ออก อากาศร้อนครับวันนี้ แยกมาต่างหาก สี่ช่องนั้นไม่สบายนะครับ ก็เลยให้นอนอยู่ พักผ่อนไป วันนี้วันที่สามสิบแล้ว ช่วงกลางวัน อากาศร้อนเกิน สงสารเหมือนกันแต่ละตัว นอนหูกระดิกกันหมดเลยอะ ตอนนี้วันอาทิตย์ที่สามสิบ พรุ่งนี้สามเอ็ด นี่หลังเที่ยงแล้วนะครับวันที่สามสิบแล้ว โอเค จะเจอกันคลิปหน้าครับ